สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาชมบรรยากาศตอนเช้าๆ อันนี้เราจะปล่อยช่วงเช้านะคะ อากาศค่อนข้างจะเย็นนะคะ น้องๆแพะน้องๆแกะก็จะรอประมาณนี้นะคะ แต่ก็มีแกะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ออกไปหากินข้างนอกแล้ว อากาศเย็นก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้พ่อพันธุ์นะคะ ใหญ่มาก น้องๆแพะของเราก็จะนอนอาบแดดประมาณนี้เลยนะคะ รอเวลาที่เราจะปล่อย เดี๋ยวสักพักเราก็จะปล่อยเขาแล้วนะคะ เปิด รอเวลา เดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปให้อาหารหมูของเรากัน ปล่อยไปและเล็มหญ้าเล็มผักบุ้งนะคะ แพะแกะชอบมากเลยกับผักบุ้ง รอเวลานี้คู่แม่ลูกนะคะ กำไลกับเจ้านำโชค อันนี้กำไลเป็นลูกสาวเจ้านำโชค นำโชคก็ท้องแก่แล้ว กำไลก็ท้องแก่แล้ว ใกล้คลอดทั้งคู่ โชค นี่เด็กหญิงกำไล กำไลแพะ ไม่มีอายกล้องเลยนะ ตอนนี้ยังไม่ได้กินอาหารนะคะ ถ้ากินอาหารจะท้องใหญ่มาก ตอนนี้ท้องว่างอยู่ สถานะท้องว่างนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้กินอะไร แต่ท้องนะคะ ตอนนี้ท้อง แต่ว่ายังไม่กินอาหารนะคะ วันนี้เรามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆที่อากาศค่อนข้างจะเย็น แพะแกะก็จะมานอน สิงแดดอะไรประมาณนี้นะคะ อาบแดดนะคะ อันนั้นเราก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ วันละเล็กละน้อย